เคก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนั้นด้วยครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง ที เอ็น ที สองศูนย์ อันนี้เช่นเคยครับผม แล้วก่อนที่จะเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับผม มา วันนี้ มาปลูกเลย วันนี้เรามาซีรีส์ใหม่นะครับผมเราจะมาเล่น เฮ้ยเราโยนในนี่ให้เขา โอ้ย เนี่ย เราโยนให้เขาเลย ได้ไหม เอาเอาอันนี้โยน โยนออกไป เอาพี่ซี เอาไป โอ้ยนายเนี่ย ไม่มีอะไรทำเลย ช่วงนี้เล่นแต่ไหมครับถ้าถ้าอยากดูหนังรอกันไว้ก่อนนะว่า ว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยทำหนังด้วย ก็ต้องเล่นไมค์ครับไปก่อน เออเล่นไมค์ครับยาวไม่ได้อีกเออ อืม เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นแปลกๆ แล้ว ถ้าใคร นี่ครับนี่ลุง ลุง ลุง นี่เอาไปลุง นี่เพิ่งรู้นะว่า เอ็น พี ซี มัน มันเก็บของที่เราให้มันด้วย นี่ความรู้ใหม่เกี่ยวกับพี่เลยนะ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องมาบอกนะครับผมหรอกเพราะว่า เพราะว่ารู้ เพราะว่าตอนนี้รู้อ้าว หญ้าจมดิน <laughs> ว่าไง นี่บ้านลุงเหรอครับ โอ้ยเตียง เนี่ย เอาไปเอ้าเมื่อกี้มาทางไหนอ๋อเมื่อกี้มาทางนี้ เดี๋ยวเราต้องสำรวจเหมือน นักสำรวจในหนังเรื่องเออในการ์ตูนสิในการ์ตูนเรื่องผ่าพิภพ ไททันเฮ้ย หมี หมีขั้วโลกเหนือ ข้างในเราอย่าไปตีมันนะครับผมถ้าเราเผลอไปตีมันเนี่ย มันตีกลับเลยนะ มันขย้ำเราเลยนะ ถ้าเจอหมีพวกนี้ห้ามห้ามตีมันนะ เฮ้ย ให้ปลามันไหม มันชอบ อาจจะ ชอบกินปลาแซลมอนนะได้ มันไม่กินอ่ะทุกคน ไม่ต้องแล้วกันอ่ะไม่ ให้เจอฟักทองแต่เราไม่ต้องการ แต่ตอนนี้ เราอยากฆ่า creeper มากเลย อยากฆ่า creeper หนึ่งล้านตัวอืม แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะฆ่า creeper หนึ่งล้านตัว ยังไงพี่ก็ฆ่าได้อยู่แล้วอะครับอืม Wither หนึ่งล้านตัวน่าจะ เอ่อเขาเรียกว่าน่าจะเละอะ ถ้าใครอยากให้พี่สู้ ถ้าใครอยากให้พี่สู้ เอ่อ Wither หนึ่งล้านตัวนะ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับผม creeper หนึ่งล้าน creeper หนึ่งล้านตัว Wither หนึ่งล้านตัวอย่างเงี้ย ซอมบี้หนึ่งล้านตัว อยากเจอ biome อื่นแล้วอะ น่าเจอแต่ biome เนี่ยมันน่าเบื่อเอ้ย เนี่ย เห็นไหม แป๊บเดียวก็เจอเฮ้ยเจอนี่นะศาสดาแห่งโลก <laughs> ไม่ใช่ นี่ไง นี่ รู้ไหมเราเอาฟักทองมาเพื่อ นี่ Ender ครับผม โอ้ รู้นี่ Enderman นะ ไม่รู้จะพูดยังไงจะพูดไม่ถูกแต่ ไหนไอเอ็นเอ็นเอ็น เอ็นแมนอะเออเอ็นแมนอะเออ ไหนไอเอ็นแมนอะ Enderman อะเออ รู้ว่า เอา เอา ไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักกันหรือเปล่านะเอ็นแมนอะเอ้ยไม่ใช่เอ็นแมน Enderman อะ กับ Ender Dragon อะ เฮ้ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะดูพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ อืมอุ้ย เจอแกะเจอ โหฆ่าหน่อยแล้วแล้วกัน แบบดาบเหลือเฟือครับอืมหลับ ดาบเหลือเฟือก็ ดาบเหลือเฟือ ไม่มี creeper หน่อยหรอครับ ไม่มี creeper น่ะเนอะอืม โอ้โหสองตัวเลยอ่ะก็มา เออตี ตีเหรอ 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 อ่าอ่าอ่า มามา กด ชุบเอ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่น ระหว่างนี้ครับ มา อยาก อยากสู้มานานแล้วไอตัวนี้โคตรน่ารำคาญเลย ฮะ โอ้โหซอมบี้จะเกิดอะไรตอนนี้ เออ เกิดอะไรตอนนี้ไม่เกิดเกิด เกิดชาติชาติหน้าเลยมาครับยังเกิดเลยซอมบี้ อุ้ยเอา เอา ขอได้ไหม ไม่เป็นไร โอ้โหวางติง กระดูกเราสามารถเล่าไอ้ซอมบี้เนี่ยโคตรน่ารำคาญเลย ไม่เอาอะสับตัวเลยสับตัวไม่เอาสับตัวไม่เอา สับตัวไม่ยอม ก่อนที่จะ กินหมู ก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิถ้าแกะนะแกะเหรอแกะแล้วไงอ่ะแกะแล้วไงอ่ะ อุ้ย คนตรงนั้นผมพี่ไม่ใช่ผมสิ พี่สิ พี่เจอนี่ด้วย นะ เราขึ้นไป โหภูเขา ภูเขาสูงมาก เกือบถึงก้อนเมฆอะ โหถึงแล้วมั้ยน่ะหรือว่าเกือบ ไม่นะเฮ้ย น้องลา มาครับอุ้ยเราทำไมตัวซีดอย่างเงี้ย มาครับเวอร์ชันนี้นี่ครับ สูงยิ่งสูงมันไม่มีสสกุระนะครับผมนะมาครับเวอร์ชันนี้ จริงอ่ะมาครับมันเป็นของ ของอเมริกานะครับผม นี่ก็คือความรู้นะครับผม ความรู้ใหม่เพิ่งเพิ่งรู้เอง เออ ถ้าตกจากที่สูงขนาดนี้ จะเป็นยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เจอหมู่บ้าน โชคดีจังวะฮะ ฮะโชคดีเจอหมู่บ้านนะครับทุกคน อุ๊ย เจ็บว่ะ อันนี้ โคตรเจ็บเลยเมื่อกี้ อืม ไม่รู้จะพูดไงมันเจ็บอืมไม่ถูก ไม่อยากโม้หรอกนะ โอ๊ย เก็บก่อน ก็อย่าลืมไปติดตามช่องช่องเก่า พี่ได้ด้วยครับผม ช่องเก่าพี่ชื่อว่ากฤษดานะครับผม นะ ก็กฤษดาพุทธซ้อเนี่ยอืมเป็นชื่อนามสกุลนะครับผม ไม่อยากจะโม้อะ แต่ที่จริงก็ไม่โม้หรอกเฮ้ย ทน โคตรดีใจเลย จะดีใจงั้นสำหรับวันนี้ งั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย